สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรับโชคกับตะวันทางตักศิลาโหราชาแนลนะครับ พบกับผมอาจารย์ตะวันวันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมก็ มีตัวเลขให้กับสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับผม เรามาเข้าตัวเลขเลยนะครับผม ขึ้นอยู่บนกระดานนะครับก็คือดาวอังคารนะครับดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเกตและดาวสีนะครับผมความหมายของแต่ละ ดาวนะครับดาวสามนะครับราศีมีนนะครับอยู่ในสมนูแห่งฤกษ์นะครับและเป็นมาตรฐานจุลจักรเกาะอยู่ในลูกที่ เจ็ด มีดาวเจ็ดเป็นเจ้านวางด้วยครับ ต่อไปดาวพฤหัสห้านะครับอยู่ในราศีธนูนะครับ เป็นโจโลแห่งฤกษ์มาตรฐานเกษตรเกาะอยู่ในลูกที่เก้านะครับ มีดาวพฤหัสห้าเป็น เจ้านวางอยู่แล้วก็เป็นวรโคตนวางด้วยนะครับส่วนต่อไปดาวศุกร์หกนะครับผม อยู่ ราศีพฤษภนะครับเป็นภูมิปาโลแห่งฤกษ์นะครับและเป็นมาตรฐานเกษตร เกาะอยู่ในลูกที่เจ็ดมีดาวสองเป็นเจ้านวางและเป็นนวางปุเอกด้วยนะครับ ส่วนลูก ต่อไปดาวเกตเก้านะครับผม ดาวเกตเก้าอยู่ในราศีมีนนะครับเป็นราชาฤกษ์นะครับเกาะอยู่ในลูกที่สาม มีดาวสี่เป็นเจ้านวางครับผมต่อไป รา ดาวพุธนะครับอยู่ในราศีเมถุนนะครับผมเป็นเทวีแห่งฤกษ์นะครับเป็นมาตรฐานเกษตร และก็เกาะอยู่ในลูกที่หกมีดาวห้าเป็นเจ้านวางและเป็นนวางปู่เอกอีกด้วยนะครับผม แล้วผมก็จับให้กับสมาชิกอีกให้กับสมาชิกครับสองตัวได้ได้แก่ ห้าและก็สามนะครับหกและก็เก้านะครับผมทีนี้พิเศษอีกที่เชิญนะครับผมก็ถ้าใครมีเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ห้าสามนะครับความหมายของเลขท้ายทั้งห้าสามและหกเก้านะครับห้าสามนะครับเป็นดาว พฤหัสนะครับและดาว อังคารสามนะครับเรียกว่าคู่สมพล นะครับผมรวมกันแล้วเนี่ยได้เท่ากับแปด เป็นคนที่มีความกระฉับกระเฉงได้คล่องตัวนะครับและมีพรสวรรค์เข้ากับคนทุกระดับชั้นนะครับผมจะประสบความสำเร็จโดยมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะครับ และเป็นคนที่ขยันขันแข็ง มั่นใจในตนเองใจนักเลงและมีอำนาจในการตัดสินนะครับแล้วก็เชื่อฟัง ครับผมการงานเหมาะกับสำหรับคนที่ ต้องการความกล้าในการตัดสินใจเช่นข้าราชการนายทหารนายตำรวจผู้บริหารแล้วก็เป็นพวกหัวหน้างานนะครับผมส่วนดาวศุกร์และก็ดาวเกตเก้านะครับผม เรียกว่าการเงินสะพัดมักมีเสน่ห์ใน การเงินเข้าออกไม่ขาดมือนะครับหาเงินคล่อง ก็หมุนเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่งตัวเก่งครับรสนิยมดีชอบความสวยความงามนะครับส่วนดาวศุกร์หกและดาวเกตเนี่ยถ้าอยู่คู่กันเนี่ยจะหนุนนำนะครับนะครับ ให้มีปัญญาดีนะครับรักเพื่อนรักฝูงแล้วก็มีน้ำใจด้วยนะครับ ส่วนต่ออุปนิสัยการงาน จะเป็นคนที่ประกอบอาชีพการเงินการลงทุนความสวยความงามพวกนักลงทุนหรือนักตกแต่ง ขายอะไรก็ได้ที่เป็นของที่มีราคาแพงนะครับส่วนผมจับสามตัวให้ก็คือห้าเก้าหกและเก้าห้าสี่ครับผม ครับสมาชิกท่านใดนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม ทางเราก็แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ไลน์กับไลน์รับตะวันนะครับผมก็จะมีอาจารย์ แอดมินวางตัวเลขให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับผมสามารถแปะลิงก์เข้ามาสามารถกดเข้าลิงก์เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับ ตัวเลขหรือทักทายได้นะครับผมแล้วอย่างอื่นก็อยากให้เขียนคอมเมนต์นะครับผมอ อยากจะติชมรายการ ยังไง หรือดีหรือไม่ดี ยังไงนะครับผมให้ สักนิดนึงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ สถาสถาบันด้วยนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อในไลน์นะครับศูนย์ หก ห้าครับหก ห้า หก เก้า แปด หก ห้าครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางแอดไลน์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ